7 วิธีหนีทาสอารมณ์ ใครที่หงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียง่าย ฟาดงวงฟาดงาบ่อยควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ฟังคลิปนี้เลยค่ะ จริงๆแล้วหลักการของการควบคุมอารมณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต่อให้เราเกิดมาอายุเท่าไหร่เราก็ไม่เคยมีใครสอนเราก็ไม่เคยมีใครบอกให้เราต้องควบคุมอารมณ์ถ้าเราได้ยินเนี่ยเราก็มักจะได้ยินในธรรมะคำสอนหลักธรรมคำสอนแต่แม้แต่คนที่เอามาสอนเนี่ยจริงๆแล้วหลายๆคนก็ยังทำกันไม่ได้เลยเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากเกินไปหรือเปล่าสำหรับการที่เราจะควบคุมอารมณ์อยากยกตัวอย่างให้แบบนี้ค่ะชีวิตของเราเนี่ยเรายังอยากที่จะให้ชีวิตเราเนี่ยดำเนินไปในแบบที่นิ่งขึ้นโตขึ้น มีความก้าวหน้ามากขึ้นแต่หนึ่งอย่างที่เรามักไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญเราก็ไม่คิดว่ามันสำคัญเนี่ยนั่นคืออารมณ์ลองคิดแบบนี้นะคะถ้าหากว่าชีวิตของเราเนี่ยเราไม่ได้วางแผนว่าเราจะเติบโตในหน้าที่การงานเราไม่ได้วางแผนว่าเราจะเรียนให้จบเราไม่ได้วางแผนว่าเราจะมีอนาคตมีครอบครัวมีลูกแล้วชีวิตเราจะเป็นแบบไหนเราก็จะเดินไปเรื่อยๆแบบที่ไม่ได้คิดอะไรมากมายไม่ต้องวางแผนชีวิตอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดแบบนั้นหรือเปล่า แล้วแบบนั้นน่ะถ้าเราปล่อยให้อะไรจะเกิดให้มันเกิดจะมีลูกเมื่อไหร่ก็ว่ากันจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ก็ช่างมันจะธุรกิจดีแย่ยังไงก็ไม่ค่อยสนใจมันเราจะใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า ในทางกลับกันค่ะถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของอารมณ์เนี่ยทำไมเราถึงไม่วางแผนไม่วางแพลนไม่ตั้งใจวางให้อารมณ์ที่มันควรจะเกิดขึ้นมันเกิดและตัดอารมณ์ที่มันไม่ควรให้เกิดขึ้นตัดทิ้ง อารมณ์ที่เรามีในแต่ละวันมันเหมือนอะไรก็เข้ามาจุดปะทุได้อะไรก็เข้ามาทำให้เราอารมณ์เสียได้เราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์หรือจัดการกับอารมณ์โดยเฉพาะอารมณ์ในทางแย่ๆเนี่ยหลายคนไม่สามารถจัดการกับมันได้เลยซึ่งการจัดการกับอารมณ์ได้เนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าคนคนนั้นเนี่ยมี EQ ดีเขาเรียกว่า mature ก็คือการเติบโตคนนี้เป็นผู้ใหญ่ละควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ละทำไมเราถึงไม่ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังและวันนี้ค่ะจะมาให้7วิธีในการที่หยุดเป็นทาสของอารมณ์ค่ะโดยเฉพาะอารมณ์ลบๆอารมณ์หงุดหงิดโมโห อารมณ์เสียกังวล ไม่สบายใจ ด่าคนง่าย ขี้เมา อะไรต่างๆพวกนี้อารมณ์วิตกกังวลพวกนี้จะทำให้เราเป็นทาสของอารมณ์และมันจะดึงชีวิตเราลงต่ำไปในที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีแรกของการเป็นนายของอารมณ์ไม่ตกเป็นทาสอีกแล้ว นั่นคือเราต้อง identify your emotions ก็คือเราจะต้องระบุได้ว่าอารมณ์ณเวลานั้นเนี่ยที่เรากำลังรู้สึกอยู่เนี่ยมันคืออารมณ์อะไร เมื่อเราสามารถระบุได้ เรารู้ตัวว่าณเวลานั้นเรารู้สึกแบบไหน มีอารมณ์แบบไหน เราจะได้รู้ว่ามันอยู่ในอารมณ์บวก หรือว่ามันอยู่ในอารมณ์ลบ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรามีความสุขเรา happy เรา identify เลย เราระบุได้เลยว่าตอนนี้ฉันมีความสุข ฉันรู้สึกดี เราระบุได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกหงุดหงิด เริ่มอารมณ์ไม่ดี ไม่พอใจ เราก็ต้องรู้ตัวและระบุอารมณ์ได้ว่า อารมณ์หงุดหงิดแล้วนะ อารมณ์ไม่ดีแล้วนะ เมื่อเรา identify ได้ระบุได้ เราจะได้ตัดมันได้ เราจะได้รู้ตัวได้ เพราะฉะนั้นวิธีแรกค่ะของการไม่เป็นทาสของอารมณ์ นั่นก็คือระบุความรู้สึกอารมณ์ณเวลานั้น เพื่อเก็บไว้หรือตัดทิ้งค่ะ วิธีที่2ค่ะ ของการเป็นนายของอารมณ์นั่นคือ take responsibility ก็คือรับผิดชอบกับความรู้สึกนั้น เช่น ถ้าหากว่าเราระบุอารมณ์ได้แล้ว ว่าอารมณ์ตอนนี้เราเครียดเรื่องงาน เราหงุดหงิดเรื่องครอบครัว เราหงุดหงิดเรื่องการทำงาน ตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องหนี หลายคนเนี่ยคิดว่าฉันจะหนีไปได้ยังไง ทำไมมันต้องเกิดขึ้น แล้วจะทำยังไงดี มันเป็นการที่เราตกเป็นทาสของอารมณ์โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นวิธีที่2เนี่ยคือให้เรารับผิดชอบไปเลย เช่น ถ้าหากว่าเรารู้สึกกังวล เราระบุได้แล้วว่าเรากำลังกังวล เรากำลังเครียด โอเค ฉันกำลังเครียด ถ้าอย่างนั้นฉันจะจัดการมันยังไงดี ยอมรับไปเลยว่าเครียด และหาทางออกเลย โอเค ฉันกังวลจังเลย เป็นห่วงลูก ทำไมลูกถึงเป็นแบบนี้ ทำไมงานผลประกอบการถึงออกมาเป็นแบบนี้ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันรับผิดชอบ รับผิดชอบยังไง ถ้าเรื่องงาน เดี๋ยวไปคุยกับทีมสิ หาทางออก หาวิธีแก้ได้ยังไง ถ้าหงุดหงิดเรื่องลูก ลองไปคุยกับลูกไหม ว่าเราจะหาทางออกยังไง เราจะสอนลูกยังไง รับผิดชอบอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วยตัวเราเองค่ะ เพราะว่าเราไม่มีหน้าที่ถามคำถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมมันต้องเกิดขึ้น เพราะว่ามันแก้อะไรไม่ได้ค่ะ ถ้าเราถามคำถามนั้นว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้น ทำไมต้องเป็นฉัน เราตกเป็นทาสของอารมณ์ทันทีค่ะ วิธีที่ 3 Find your role model ก็คือหาคนต้นแบบของคุณในเรื่องของอารมณ์ ต้องบอกว่าตอนที่เริ่มต้นสร้างตัวเนี่ยเขาก็จะมีตามหลัก NLP เนาะตอนแรกก็เรียน NLP มา แล้วก็เขาให้หา role model แล้วก็หาว่า role model ของเราเนี่ยควรจะเป็นใคร แต่ว่าเรารู้สึกว่าคนนี้เป็น role model ของเราในเรื่องการทำงาน แต่เราไม่ได้อยากได้เขาในเรื่องจิตวิญญาณ คนนี้เราชอบเขาในเรื่องของจิตวิญญาณ อารมณ์ แต่เราไม่ได้ชอบเขาในเรื่องของครอบครัว ก็เลยมาแบ่งแยกย่อยว่าการที่เราจะหา role model เนี่ยเราก็ควรที่จะแบ่งว่าเราชอบแบบไหน ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย role model ในเรื่องของอารมณ์เนี่ยต้องบอกว่าประทับใจมากๆ นั่นก็คือขงเบ้งค่ะในสามก๊กนั่นเอง ขงเบ้งเป็นคนที่ไม่ว่าจะทุกข์ร้อนหรือว่าร้อนรนหรือว่าเร่งรีบขนาดไหน สิ่งที่ขงเบ้งจะ present ออกมาและแสดงออกมาเสมอก็คือ ยืนแล้วถือพัด แล้วก็ค่อยๆ ให้ความสงบนิ่ง เอาชนะทุกความร้อนรนเร่งรีบ และความสงบนิ่งนี้เนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าในใจของเขาอะเขากระวนกระวายขนาดไหน เขาร้อนรนขนาดไหน หัวเขาเนี่ยคิดแบบตรึดขนาดไหน แต่สิ่งที่เขาแสดงออกมา คือการที่เขาสงบใจเย็น สบายใจ โชว์ให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ สิ่งนี้ทำให้ประทับใจในตัวขงเบ้งมากๆ ทำให้เห็นว่าเขาไม่ใช่ทาสของอารมณ์ และคนอื่นไม่ว่าจะเอาเรื่องทุกข์ร้อน กังวล เครียด ขนาดไหนมาบอกขงเบ้ง ขงเบ้งจะไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียว ที่จะร้อนรนตามคนที่มาบอก เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหเป็นต้นแบบในการควบคุมอารมณ์ได้ขนาดนี้ และสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือผลลัพธ์คือเขาสามารถจัดการทุกๆอย่างได้ด้วยอย่างมีสติ และอารมณ์ที่เขามีเนี่ยเขาไม่เคยทุกข์ร้อนหรือกระวนกระวายใจจนทำให้งานมันพัง เพราะฉะนั้นเราควรที่จะหา role model ในด้านของอารมณ์ว่าคุณชอบต้นแบบคนไหน เอาคนนั้นแหละในด้านของอารมณ์นะมาเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตในการจัดการกับอารมณ์ และคุณจะเห็นชัดขึ้นว่า คุณควรที่จะดำเนินชีวิตแบบไหนจัดการอารมณ์ยังไง ให้ตัวเองไม่เป็นทาสของอารมณ์อีกต่อไปค่ะ วิธีที่ 4 ค่ะ learn to be open mind เราต้องเรียนรู้ที่เราจะเปิดใจ บางคนเนี่ยคิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้สิ มันต้องเป็นแบบนั้นสิ มันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนใจมันปิดอยู่อะ ใจมันไม่ลองจริงๆมันถ้ามันไม่ใช่วิธีนี้มันเป็นอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะ ถ้าเกิดว่ามีคนเสนอมา แล้วมันขัดใจเราเสนออะไรบางอย่างมาแล้วเราไม่เห็นด้วย โดยปกติเราก็จะแบบไม่พอใจหงุดหงิด พูดมาได้ไงอย่างนี้มันไม่โอเค คือบางทีเราต้องเข้าใจว่าเป้าหมายเนี่ยมันคือสิ่งเดียวกัน แต่วิธีการหรือวิธีทางหรือว่าหนทางเนี่ยมันอาจจะไปในคนละทาง คนละพาหนะก็ได้ เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ที่จะเปิดใจและยอมรับ ถ้าเกิดว่าเรากำหนดคำตอบเป็นคำตอบเดียว ที่ฉันคิดว่าคำตอบนี้มันถูกอันนี้เท่านั้น อันอื่นคือผิดหมด สิ่งนี้จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นทาสของความเครียดไปตลอดชีวิต เป็นทาสของอารมณ์เสียไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้อารมณ์ของเราดีขึ้นเนี่ย คือเราต้องรู้จักเปิดใจ รู้จักยอมรับฟังความคิดของคนอื่น และเอามาประมวลว่าโอเคมันใช่ไหม มันถูกไหม มันโอเคไหม ถ้ามันน่าสนใจก็รับฟังเอาไว้ แล้วเราค่อยมาประมวลผลเองนะคะ วิธีที่ 5 ค่ะ embrace reality คือโอบกอดและยอมรับความเป็นจริง บางทีเนี่ยที่เราหงุดหงิดที่เราอารมณ์ไม่ดีที่เราวิตกกังวล ที่เราเครียดที่เรารู้สึกกลัว ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นการที่ เราคิดพะวงอนาคตที่จะเกิดขึ้น เรากังวลว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เราลืมไปเนี่ยคือ power of now ตอนนี้เวลาเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วตอนนี้ เราแค่โอบกอดความเป็นจริง และดูว่าโอเค ถ้าฉันเครียดไปมันก็แก้อะไรไม่ได้ ถ้าฉันวิตกกังวลไปมันก็แก้อะไรไม่ได้ ถ้าฉันอารมณ์เสียหงุดหงิดไม่พอใจ มันก็จะยิ่งทำให้ตัวเราเนี่ยยิ่งแย่มากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นไปแล้ว แล้วเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้ว แม้เพียงเสี้ยววินาทีเมื่อกี้ที่ผ่านมาแล้ว เราก็กลับไปแก้ไขไม่ได้ สิ่งที่เราจะทำได้คือ power of now ค่ะ โอบกอดความเป็นจริง เมื่อเรามองเห็นความเป็นจริง โอบกอดความเป็นจริง เราจะได้มีสติรู้เนื้อรู้ตัวและตัดอารมณ์ลบออกไป และได้หาทางออกว่าโอเค ในเมื่อมันเกิดแบบนี้ งั้นฉันจะไปต่อยังไง ในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ งั้นฉันจะแก้ยังไง ไม่มีเวลาไปหงุดหงิด บ่น กร่น ด่า หรือว่าอยู่กับห้วงเวลาที่เราไม่พอใจเพราะไม่ว่ายังไงเราก็แก้ไขอดีตแม้เพียงเสี้ยววินาทีที่แล้วไม่ได้อยู่ดี ยอมรับความเป็นจริงและเดินหน้าเท่านั้นค่ะ วิธีที่ 6 ค่ะ คือ pause and patient คือหยุดพักสักแป๊บ อดทนสักนิด เพื่อคิดและไปต่อ เพราะบางคนเนี่ย เวลาเจอความรู้สึกแย่ๆ ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ด่าออกมา โอ้ยคำแบบสารพัดสัตว์ออกมา หรืออารมณ์เสียฟาดงวงฟาดงาทำให้พื้นที่ช่วงตรงนั้นเนี่ยพลังงานตรงนั้นเนี่ยมันดูแย่ มันดูไม่น่าอยู่ มันดูแบบตึงเครียด มันดูหงุดหงิดไปหมดเลย สิ่งที่เราทำได้เนี่ยแทนที่เราจะไปฟาดงวงฟาดงา เราพอสพักสักแป๊บ ถ้าเราไม่พอใจเนาะ หายใจไม่หน่อย เขาดาวนิดนึง1 ถึง 10 1 ถึง 10ไม่พอ1 ถึง 100 1 ถึง 100ไม่พอ1 ถึง 500นับไป เราจะได้ช่วงเวลาตรงนั้นอะคือช่วง pause ช่วงพัก และตอนที่เราพักเนี่ยเรากำลังใช้สิ่งที่เรามีอยู่ทุกคน แต่เรามักใช้ในทางที่ผิด เรามักจะอดทนกับสิ่งที่เราไม่ชอบ เรามักจะอดทนทำในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำแต่การที่เราอดทนตอนนี้คืออดทนที่จะปล่อยความรู้สึกแย่ๆและพลังงานลบจากตัวเราออกไปในพื้นที่นั้น และทำให้ทุกคนรู้สึกแย่เต็มไปหมด เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีการเติบโตในด้านของอารมณ์ มีการควบคุมอารมณ์ของตัวเองที่ดีและยอดเยี่ยมมากขึ้น เราสามารถใช้วิธีการ pause and patient พักและอดทน และใช้วิธีการ count down ค่ะ เทคนิคการ count down นับไป1ถึง 10 1ถึง 100 ให้ใจเราอ่ะมันเย็นลง เพราะสุดท้ายเราก็ต้องเดินหน้าไปต่ออยู่ดี ไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องมาจมอยู่กับวินาทีนี้ หรือเราจะต้องพ่นคำพูดแย่ๆออกมาจากปากเราเยอะแยะเต็มไปหมด สิ่งนี้ มันกำลังบอกว่าคุณน่ะเป็นนายของอารมณ์ค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ วิธีที่ 7 ของการไม่เป็นทาสของอารมณ์อีกต่อไป นั่นก็คือ living in the present ก็เหมือนข้อเมื่อกี้ที่บอกว่า power of now ใช่ไหม คือ living in the present คือ จงอยู่กับปัจจุบัน จงอยู่กับปัจจุบัน จงแคร์สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ จงแคร์คนที่อยู่กับเราตรงนี้ จงรู้ว่าวินาทีนี้เนี่ย เรามีสิ่งอะไรที่มีค่าอยู่ในตัวเรา เรามีใครบางคนที่มีค่าอยู่กับเรา เรามีอะไรที่มันกำลังมีคุณค่าที่มันจะเดินไปต่อข้างหน้ากับเราต่อไป ถ้าเราเอาความคิดอารมณ์เวลาของเราเนี่ยไปไว้ในอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง กังวลไปแล้ว มันยังไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหม กังวลไปก่อน และสิ่งนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัยคือกังวลล่วงหน้า กลัวล่วงหน้า วิตกกังวล อะไรก็ตามที่เราทำไปเรื่อยๆแบบนี้มันจะอยู่กับเราทั้งชีวิต และเราจะกลายเป็นคนที่ไม่มีความสุขเลย และเป็นทาสของอารมณ์ ซึ่งอารมณ์นั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบที่สิ่งนั้นมันยังไม่เกิดด้วยซ้ำ หรือถ้าไม่พะวงหรือกังวลกับอนาคต ก็คร่ำครวญและกระวนกระวายใจอยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้วในอดีต เนี่ยตอนนั้นนะ ตอนที่หนุ่มๆสาวๆนะ ไอคนเนี้ยมันเคยมาอย่างนี้ยังช่วยเขาเลย พอผ่านมาเนี่ยตอนเนี้ยมันสบายแล้วมันไม่เห็นมาช่วยเราเลย คือเพื่ออะไรนึกออกปะ เพราะมันผ่านมาแล้ว และมันเกิดขึ้นไปแล้ว เราจะมาลำพึงลำพันในวินาทีปัจจุบันไปเพื่ออะไร คนที่เติบโต ทางอารมณ์ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงอดีตที่มันทุกข์ระทมขมขื่นและไม่ควรที่จะพูดถึงความวิตกกังวลในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง สิ่งนี้ค่ะ ถ้าเราตัดได้เราจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตในปัจจุบันขณะที่มีความสุขที่สุดในโลก และเมื่อมีอะไรเข้ามากระทบอารมณ์เรา เราจะเป็นคนที่ไม่ตีโพยตีพาย แต่เราจะเดินไปข้างหน้าและมองไปข้างหน้าและหาทางออกข้างหน้า ทุกความมืดมีแสงสว่าง ทุกอุโมงค์มีทางออก ทุกธาตุของอารมณ์มีจุดที่สามารถขึ้นไปเป็นนายแห่งอารมณ์ได้ หวังว่า 7 วิธีหนีทาสแห่งอารมณ์ ให้คุณกลายมาเป็นนายแห่งอารมณ์ 7 ข้อนี้จะช่วยให้หลายคนได้เอาไปฝึกใช้และควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้แบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น ใครที่ฟังคลิปนี้มาถึงตรงนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตของตัวเองได้แบบนิ่งมากขึ้น มีสติมากขึ้น มีความคิดที่ถูกต้องมากขึ้น จริงๆแล้วมีคอร์สหนึ่งนะคะ เป็นคอร์สออนไลน์สอนไว้ในเรื่องของการใช้ชีวิต คอร์สนี้ชื่อว่า Your Best Version จิตวิทยาขั้นสูงในการเข้าใจตัวเอง ต้องบอกว่าเรื่องของอารมณ์ก็เป็นเรื่องของตัวเราเอง ไม่มีใครสามารถมาช่วยเราได้ และเรื่องของความสัมพันธ์กับตัวเอง ความคิดของเราเองเนี่ย ต่อให้ใครเนี่ยจะมาบอกว่า เอ้ย ไม่เป็นไรหรอก คิดแบบนั้นสิ สุดท้ายอะตัวเราเองอะก็คือคนเดียวที่สามารถควบคุมความคิดตัวเองได้ และจัดการกับความคิดของตัวเองได้ ใครที่อยากจะเข้าไปศึกษานะคะ อันนี้เป็นจิตวิทยาขั้นสูงในเรื่องของความสัมพันธ์กับตัวเอง จะมีเรื่องของ CBT ความคิดบิดเบือนต่างๆ หรือว่าเรื่องของซาเทีย การเข้าใจตัวเอง หรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวเองกับคนอื่น หรือว่าเรื่องของ boundaries การวางขอบเขตในการใช้ชีวิตของเรา และเรื่องต่างๆในชีวิต ก็สอนไว้ในคอร์สนี้ค่ะ Your Best Version ใครที่อยากไปเรียนรู้ แล้วก็เอาเข้ามาปรับใช้กับตัวเองเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีหลายคนที่เอาไปปรับใช้รวมถึงตัวโค้ชใหม่เองก็เป็นคนหนึ่งที่ รักวิชานี้มากๆ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองมาจากเรื่องนี้แหละ ซาเทีย CBT เรื่องของการเข้าใจตัวเอง เรื่องของจิตวิทยากับตัวเอง เพราะว่ามันไม่มีสอน มันไม่มีที่ไหนสอน ต้องเรียนแบบจิตวิทยาครอบครัวที่เป็นสายแพทย์เท่านั้นนะถึงจะเจอ หรือว่าจิตแพทย์อะไรเงี้ยถึงจะได้เรียนอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิชาที่ผ่านมาแล้วมันเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้มากจริงๆ และอยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้เรียนคอร์สนี้ค่ะ ก็คอร์สนี้นะคะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ค่ะ ถ้าสมัครแล้วก็คือสามารถเข้าเรียนได้เลย ราคาอยู่ที่ 8,900 บาท แต่พิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้มาถึงตรงนี้นะคะ ก็กดไลค์ กดคอมเมนต์ แล้วก็capture หน้าจอเนี้ยส่งไปที่ line @coachmai.me คุณจะได้รับราคาพิเศษที่ 3,990 บาทค่ะ ก็เป็นราคาพิเศษที่มอบให้นะคะสำหรับ 10 คนแรก ใครที่อยากเรียนเรื่องจิตวิทยา การเข้าใจตัวเองขั้นสูง เรียนได้ที่คอร์สนี้เลยค่ะ Your Best Version ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากคอมเมนต์ด้วย ชอบไหม ชอบเรื่องอารมณ์ไหม อยากให้ทำเรื่องไหน หรือว่าชอบข้อไหนนะคะ คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อย แล้วก็ฝากติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube TikTok หรือ Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ จะได้เป็นกำลังใจ เอาข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้มาให้ทุกคนอีก แล้วเจอกันคลิปหน้าโค้ชใหม่มนัญญา สวัสดีค่ะ